ยกจินตลาเป็นตัวแทนหมู่บ้านค่ะ ฟาดเจ็บ วอชด็อก แซะพรรคส้ม ชอบเล่น Fake News ปั่นหัวคน จินตลาตัวแทนหมู่บ้านค่ะ ฟาดเจ็บ วอชด็อก แซะพรรคส้มชอบปั่นหัวคนด้วยข่าวปลอม ชาวเน็ตชื่นชมยกจินตลาพูดถูกใจพร้อมชี้เป้าพวกนี้อาจจะเชื่อมโยงกัน มูลนิธิ Watchdog Thailand นะคะ หรือ ดับเบิลยู ดี ที ค่ะ ได้ตกเป็นประเด็นในข้อกล่าวหาว่ามีการใช้โดรนรบกวนช้างพลายโฮปที่ปางช้าง Elephant Nature Park นะคะ หรือ ENP ค่ะ โดยโพสต์บน Facebook ของ ดับเบิลยู ดี ที ค่ะ บอกว่าโดรนเนี่ยได้ถูกนำมาใช้ไล่จนช้างตกใจแล้วก็วิ่งหนี ซึ่งกระตุ้นให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในวงกว้างค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ทีมงานร่มแดนช้างที่เกี่ยวข้องกับการดูแลแล้วก็เคลื่อนย้ายช้างเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธค่ะว่าไม่ได้ใช้โดรนดังกล่าวนะคะ และชี้แจงว่าไม่มีอุปกรณ์หรือเทคโนโลยีในการใช้งานโดรนในลักษณะนั้นค่ะ การปฏิเสธนี้ก็ได้รับการสนับสนุนจากนายธีรพัฒน์ตรังประการค่ะ นายกสมาคมสหพันธ์ช้างไทย พร้อมกับควานช้างที่ทำงานร่วมกับทีมร่มแดนช้างนะคะ ซึ่งดูแลการเคลื่อนย้ายช้างพลายขุนเดชแล้วก็ดอกแก้ว พวกเขาชี้แจงค่ะว่าช้างรอดพ้นจากน้ำท่วมด้วยตัวเอง แล้วก็ไม่มีการรบกวนด้วยโดรน โดยตัวแทนจาก ENP ค่ะ ก็ออกมาปฏิเสธเช่นกันค่ะว่าไม่ทราบเรื่องของการใช้โดรนในเหตุการณ์นั้นทำให้เกิดข้อถกเถียงถึงข้อกล่าวหาของ ดับเบิลยู ดี ที ค่ะว่ามีการให้ข้อมูลผิดพลาดหรือไม่ ในขณะที่ข้อถกเถียงยังคงดำเนินต่อไปค่ะ จินตลาสุขพัฒน์นักแสดงชื่อดังนะคะ ก็ออกมาคอมเมนต์วิจารณ์ผ่านโซเชียลมีเดียค่ะ โดยกล่าวว่า Watchdog เนี่ยทำตัวไม่เหมาะสม แล้วก็กล่าวหาผู้อื่นโดยไม่มีหลักฐานชัดเจนค่ะ เธอยังระบุอีกด้วยค่ะว่าโพสต์ของ Watchdog นั้นอาจจะทำให้คนทั่วไปเนี่ยเข้าใจผิด แล้วก็เป็นการบิดเบือนข่าวที่คล้ายกับการปั่นกระแสของบางกลุ่มทางการเมือง ซึ่งการวิจารณ์จากเธอนะคะ ก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมากเลยค่ะ จากผู้ติดตามข่าวสาร แล้วก็มองว่าพรรคการเมืองบางพรรคที่จินตลากล่าวถึงเนี่ยคงหนีไม่พ้นพรรคประชาชนละค่ะ โดยบางคอมเมนต์นะคะบอกว่าพรรคการเมืองบางพรรคนั้นกับนาฬิกาหมากับ ENP น่าจะเป็นเครือข่ายเดียวกันค่ะพี่แหม่ม ถ้าไล่ดูโพสต์ของแต่ละเพจนั้นๆจะเห็นเลย บางคนก็บอกว่ารู้เลยพรรคไหนพร้อมกับโพสต์สติกเกอร์คนใส่เสื้อสีส้มถือส้ม ในขณะนี้มูลนิธิ Watchdog นะคะก็ยังไม่ได้ให้คำตอบที่ชัดเจนเพิ่มเติมเกี่ยวกับประเด็นนี้ค่ะ แต่ว่าได้โพสต์ตอบโต้ค่ะว่าไม่รู้ไม่ทราบไม่ได้แปลว่าไม่มี ซึ่งยังคงสร้างความกังขาและกระแสตอบรับหลากหลายในสังคมค่ะ และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทย เพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ